ใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับผม ว่าเจ้าเงาะจะพิชิตหน่อไม้หน่อนี้ได้หรือเปล่า ใหญ่มากครับผม หน่อเบ้อเร่อเลยนะครับผม ใหญ่กว่าแขนเจ้าเงาะอีกนะครับ ใหญ่กว่าขาเจ้า เงาะอีกนะครับผม โอ้ยกิ่งนี้เนาะ ใหญ่มากนะครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับผม โอ้โห ใหญ่มากครับหน่อนี้ โอ้โห ใหญ่มากๆครับผม ค่อยๆ โอ้โห ใหญ่มากๆเลยครับหน่อนี้ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับผม โอ้โห สุดยอด เจ้าจอร์จ โอ้โห ดูกันครับ ดูความใหญ่ของหน่อนี้ครับผม เจ้าเงาะ หมดแรงเลยนะครับผม ดู ดู ดูหน่อไม้หน่อนี้ครับผม เจ้าเงาะหมดแรงกับหน่อนี้หน่อเดียวนะครับผม ฮาโลย ใหญ่กว่าหน้าเจ้าเงาะอีกนะครับ หน่อนี้ครับทุกคน ดูสิครับพี่ๆ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะ เจ้าเงาะเจอเข้าหน่อนี้หอบเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปหน่อต่อไปกันนะครับ โอ้โห หน่อนี้ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวหน่อต่อไปอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม มา เรามาเริ่มหน่อต่อไปกันครับผม โอเค ตั้งไว้ก่อน อีกหน่อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้มีสองหน่อนะครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองหน่อครับผม แต่หน่อนั้นใช้เวลานานมากครับ เพราะมันใหญ่กว่าหน้าเจ้าเงาะอีกนะครับผม เอาสับไปสับมา เจ้าเงาะก็หมดแรงแล้วนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ภารกิจในวันนี้ โอ้โห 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 นี่ครับ หน่อที่สองครับผม หน่อแรกแล้วก็ ใหญ่มากนะครับผม แล้วมันจะมีอีกต่อไปหรือไม่ครับผม นี่คือหน่อที่สองนะครับผม นี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะครับ ที่เมื่อกี้ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับ โอ้โห สุดยอด ดูหน่อเมื่อกี้ครับผม <laughs> เจ้าเงาะ ถูกเข้าหน่อนี้ หอบแหกๆเลยนะครับผม ดูครับผม ใหญ่มากๆครับผม ผมจะพากลับบ้านได้หรือเปล่าครับ วันนี้เจ้าเงาะเราจะรอดหรือเปล่าครับ วันนี้รอดหรือร่วงครับ ช่วยกำลังใจเจ้าเงาะด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ รักนะจุ๊บๆ